ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้มีธุระมาทางอุบลครับ กลับมาพบมาพ้อกันกับศิลปินน้ำโคกอีกนะครับ พี่น้องผมเคยลงไปทีนึงเนาะ กลับเป็นศิลปินน้ำโคกลูกๆหลานๆผมอยู่ทางอุบลพี่ละครับ เอาพี่น้องแซมเปิลมื้อนี้ นี่ครับ มือกีตาร์ นักร้องนำ มื้อนี้จะเสนอเพลงหยังครับ
เขาอ่อนครับ
เขาอ่อน
ฉันทำไม่ได้ที่จะไม่ให้เธอ รู้จะทำยังไงเราเหมือนเดิม ถึงแม้จะรักเธอมากเท่าไหร่แต่ก็รู้ว่าเธอคงไม่สน ผลของคนจะไป เธอรู้ดี คงหมดปัญญาจะไปรั้งเธอคืนกลับมา วันเวลาที่สองเราเคยผูกพันจบลงแล้ว ไม่เหลือแม้เยื่อใย ความหวัง พังสลายและฉันจะเดินไปได้ยังไงต่อ ไม่เหลือพอ เรี่ยวแรงในก้าวเดิน ต่อไป ความเข้มแข็งไม่รู้อยู่ไหนไม่เจอ ปวดใจเหลือเกิน เขาอ่อนอย่างนี้เพิ่งเคยได้เจอ รอยคำว่ารักที่เธอได้เคยฝากไว้ ยังไม่คิด มาทำลายชีวิตของฉันไม่ทน คงหมดปัญญาจะไปรั้งเธอคืนกลับมา วันเวลาที่สองเราเคยผูกพันจบลงแล้ว ไม่เหลือแม้เยื่อใย ความหวัง พังสลายและฉันจะเดินไปได้ยังไงต่อ ไม่เหลือพอ เรี่ยวแรงให้ก้าวเดิน ต่อไป ความเข้มแข็งไม่รู้อยู่ไหน ไม่เจอ ปวดใจเห อเกิน เขาอ่อนอย่างนี้เพิ่งเคยได้เจอ ขอบคุณครับ
จบบ่ครับ
จบแล้วครับ
จบแล้วบ่ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วฝีมือฝีมือครับ พลทหารครับ เพิ่งเสร็จฝึกเสร็จใหม่ๆเนาะออกจากค่ายครับ ลูกชายอาจารย์ยศกร เอาเป็นคลิปสั้นๆม่วนๆเพื่อคลายเครียดเนาะพี่น้อง ศิลปินอันนี้ครับน้ำโคก ที่สมาชิกหลายอยู่ ยองแสงในจังน้อยครับนี่ผู้นี้เคยเข้า เอา จังจันคลิปนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศจังน้อยเนาะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้ โอกาสช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยมื้อนี้ศิลปินน้ำโคกนะครับ มาแสดงความบันเทิงเล็กๆน้อยๆเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ